สวัสดีค่ะมาพบกันในช่องปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทเยอรมันนะคะ มานั่งมุมตรงนี้คืออยากให้เห็นดอกเดซี่ในสวนของเราค่ะทุกคนก่อนที่ เราจะต้องตัดหญ้านะแล้วมันก็ สวยมากๆเลยก็เลยอยากจะมานั่งทำคลิปตรงนี้ก่อนเพื่อเป็นที่ ระทึกเอาไม่ใช่เพื่อเป็นที่ระลึก อุ้ยนกตรงนู้นก็มีค่ะคุณ อันนี้เป็นบรรยากาศธรรมชาติมากๆเลยในชนบท ประเทศเยอรมันในเมืองที่เราอาศัยอยู่ค่ะ ทุกๆโซนทุกๆที่ที่เป็นสวนสัตว์เนี่ย คือมันจะมีดอกไม้ที่แบบว่าสวยมากๆแล้วก็ มีอากาศดีๆแบบนี้อุ้ยแดดส่องหน้า จะปิดหน้าน่าจะดำไหมอย่าเลยดีกว่า คือเราก็เลยชอบในการที่จะมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย วันนี้มานั่งมุมตรงนี้สวยๆแล้วก็ มาแชร์ประสบการณ์สักนิดนึงว่า ถ้าเกิดเรามาใช้ชีวิตที่นี่แล้วเราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเนี่ย เราใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ สำหรับ แม่บ้านนะสำหรับคุณที่กำลังจะมาใช้ชีวิตที่นี่อันนี้คือเราไม่ต้อง จ่ายไม่ต้องช่วยเขาจ่ายค่าบ้านนะ แค่เราไปซื้ออาหารแล้วก็เรามา ทำอาหารให้ลูกกินแล้วก็ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดต่างๆเนี่ยเราใช้ยังไงเราไปซื้อของกี่รอบในแต่ละเดือนหรือ ต้อง ตุนต้องซื้ออาหารอะไรบ้างที่มันจำเป็นนะ อันนี้เราก็จะมาแชร์สำหรับ ในส่วนตัวของเราเนาะ ก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านนะเพราะว่ามันจะเป็นบ้านเก่าที่เราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วก็อยู่กับความเป็นจริงด้วย ดอกเดซี่มันสวยอยากจะเด็ดหูใส่หูสักอันนึงก่อน โอ้ยสวยมากค่ะ สวยมากๆเลยคุณเนี่ยนะคะ แล้วมันมีแบบ สีชมพูด้วยนะคุณเนี่ย อันนี้คือให้มาอยู่ในสวนนี่คืออยู่ได้ทั้งวันมานั่งพูดคนเดียวอยู่มุมตรงนี้อุ้ยด้านนู้นก็ดอกไม้สวยมากๆเลยคุณ ดอกไม้อันนั้นนะสีชมพูอ่ะที่สวยมากๆเลยแต่ว่าเราอยากให้เห็นดอกเดซี่ในสวนของเราก่อน คือใน1เดือนเนี่ยการที่เราจะไปซื้อของ เข้าบ้านเนี่ย4อาทิตย์เนี่ย1อาทิตย์เนี่ยเราจะไปซื้อของประมาณ3รอบ3รอบนี่คือในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเรา ไปทำงานมินิจ็อบเนี่ย อาทิตย์ละ1วันเนี่ย เราก็ ไปซื้อของในช่วงที่เราไปรับงานหรือเราไปช่วยคุณยายคุณลุงทำงานเนี่ยเราก็จะไปซื้อของคืออาทิตย์หนึ่งเราจะ ซื้อของ3ครั้ง เพราะฉะนั้นใน1เดือนเนี่ยของ3 6 9 12ครั้ง เวลาเราออกไปข้างนอกนี่เราจะอยากจะไปซื้อของซื้ออะไรเนี่ย เป็น12ครั้งต่อเดือนเกี่ยวกับซื้ออาหารซื้ออะไรมาทำเนี่ยจริงๆไปซื้อทุกวันก็ได้ถ้าเรามีเงินนะเพราะว่า ร้านมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้ แต่ว่าเราเนี่ย ก็คือเต็มที่เลยเดือนนึงเนี่ยเราไปจ่ายซื้อของเนี่ย12ครั้ง ซึ่ง12ครั้งนี่เราเคยมา คิดคำนวณดูแล้วนะ12ครั้งนี่ไม่รวมกับไปซื้อ ร้านไทยนะร้านไทยนี่ไปไม่บ่อยก็ซื้อมาตุนเอาไว้แต่12ครั้งนี่พวกเนตโต้พวกคาฟลันเอดิคาเพนนิมาร์ก อะไรอยู่ใกล้ๆโทมพวกดอกไม้พวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง12ครั้งเนี่ยเรามาเฉลี่ย อยู่ที่ เดือนหนึ่งเนี่ย เฉพาะค่าอาหารค่าซื้อของนะอันนี้คือไม่รวม ของส่วนตัวที่เราอยากจะได้ไม่รวม ซื้อเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนมากจะซื้อของกินแล้วก็ ซื้อ ไหมพรมซื้ออะไรที่แบบว่าที่เราอยากจะซื้อสบายๆที่เราอยากจะซื้อเพราะว่าเราทำงานเองด้วยเราก็จะสามารถซื้อได้เยอะกว่าเดิมนะ เดือนหนึ่งเนี่ย เราก็ไปดูบัญชีของเราแล้วนะเราเนี่ยจะทำบัตร ATM ต่างหากเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อของเนี่ย เราจะ รูดบัตร เราจะใช้บัตรซื้อของ อย่างที่บอกเนาะมันก็จะมี ค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะเราจะไม่ถือเงินสดเราจะถือแค่บัตร ATM แล้วเวลาเราใช้จ่ายทุกครั้งเราจะรูดบัตร นะคะเดือนหนึ่งเนี่ยเราเฉลี่ยแล้วเราอยู่ที่ ประมาณนะ ไม่เกิน600ออยต่อเดือนสำหรับตัวเราที่ซื้อของนะ600คูณ36ก็ค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งเราซื้อของจิปาถะนะอยู่ที่ 1,600 บาท อันนี้คือไม่ต้องจ่าย ค่าบ้านไม่ต้องจ่ายอย่างอื่น ไม่ได้ซื้อน้ำนะ อันนี้ซื้อแค่ของกิน ส่วนการซื้อน้ำดื่มหรือ อย่างที่บอกในเมืองของเราจริงๆน้ำก๊อกก็ดื่มได้ แต่เราก็ ซื้อน้ำเปล่า เป็นน้ำที่มี โซดาด้วย ลูกชายชอบ อย่างเราก็ซื้อน้ำธรรมดา แต่สามีนี่ก็จะซื้อโคลา ซื้อเหมือนเปิดร้านขายเขาจะซื้อมาทีประมาณ10ลังอย่างเงี้ย ของเราก็ซื้อน้ำมาทีก็เต็มรถ เดือนหนึ่งก็ซื้อประมาณ2รอบนะสำหรับน้ำ แต่สำหรับซื้ออาหารซื้ออะไรเงี้ยซื้อได้ทุกวัน แต่ สรุปแล้วก็คือเดือนหนึ่งเราใช้ ออกไปซื้อของ12ครั้ง นะคะ สรุปก็มาสรุปว่า เราใช้จ่ายเดือนหนึ่งเนี่ยออกไปซื้อของช้อปปิ้งซื้อของทำอาหารไม่ใช่ช้อปปิ้งก็ซื้อของแถวบ้านเนี่ย12ครั้งแล้วก็ใช้เงินประมาณ600ออยต่อเดือน อันนี้คือเอาแบบ เน็ตต่ำๆเลยนะจริงๆมันมีเกินกว่านั้น <laughs> แล้วก็ซื้อน้ำดื่มเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งก็ 2-3 รอบ ก็สามีจะเป็นคนจ่ายค่าน้ำดื่มแต่เขาก็ให้เงินเดือนเราอยู่ดีแหละ เล็กๆน้อยๆก็คือกินด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงอย่างเงี้ยใครที่บอกว่าสามีเธอสามีคุณมีเงินเดือนหลายพันเนี่ยคุณต้องดูด้วยนะว่าเขาจ่ายค่าอะไรด้วย บางคนเนี่ย เหมือนเพื่อนแม่ของเพื่อนลูกเนี่ยเขาต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน เดือนหนึ่งก็ 1,200นะคะแล้วก็มีอย่างอื่นอีกเพราะฉะนั้น มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เยอะมากๆเลยวันนี้มานั่งบรรยากาศดีๆแล้วก็พูดถึงเรื่องราวคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะให้คุณได้เตรียมตัวว่าต้อง มีเงินเท่าไหร่ในการที่จะดำเนินชีวิตในต่างประเทศนะคะอันนี้เป็นส่วนย่อยๆเดี๋ยวเรามาแชร์ให้ฟังอีกเรื่อยๆ วันนี้รีบมานั่งถ่ายตรงนี้ก่อนนะหวังว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะอยากจะให้ดอกเดซี่กับทุกคนนะคะ ดูสิสวยมากค่ะ จบไปด้วยดอกไม้สวยๆค่ะ เนี่ยแต่ละสีมันก็มีความหมายด้วยนะคะ สวยมากค่ะ ไม่ไปไหนสักที สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะกับดอก เดซี่สวยๆไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ